สวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับ
เอ่อเพิ่งจบการศึกษาตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันนะครับเป็นครูอยู่โรงเรียนสาธิตสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับผม
โอ้โหเป็นคุณครู สอนวิชาอะไรครับ
สอนวิชานาฏศิลป์ครับผม
เขาเป็นคุณครูแล้วเขาก็สอนนาฏศิลป์
เออ
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นขอถามภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เอาความรู้พื้นฐานนะเนาะต้องมีนะอ่า
เอาคำใช่เอาคำแบบง่ายๆเลย
เออ
อ่า
ปากกาพัดลมปืน
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษ
ง่ายๆมากเลยครับเพนแฟนกันครับ
เขินนะเนี่ย
ทำไมผู้ชายมาขอเป็นแฟนนะพี่
คือแบบกลางรายการเลยอ่ะจะดีเหรอคะ
เดี๋ยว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  เออคุณหญิงคะเขาก็แค่แปลภาษาอังกฤษเขาไม่ได้ขอเป็นแฟนซะหน่อย
ทำไมคะ เอาก็นึกว่าแอบชอบเรา
โอ้นี่ภาษาอังกฤษพี่ต้นหอมก็เก่งภาษาอังกฤษนะ
โอ้โหสุดยอด
อ่าอย่างเช่นภาษาอังกฤษคำว่ากล่อง
box
กล่องกล่องกล่อง
box box box
กล่อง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 ยาวๆ
box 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 box
เยี่ยม เนี่ยมีความรู้เรามีความรู้
คือหมา
ฟังจากน้ำเสียงแล้วคุณหญิงคิดว่าคุณกันนี่เขาน่าจะร้องเพลงแนวไหนและร้องได้ดีไหม
ค่ะ ฟังจากเสียงเนี่ยคิดว่าน่าจะหล่อใช
เออ่
นะคะแล้ว
ดูจากทรงนะ
ใช่แล้วก็ดูแบบหน่วยก้านดีอะไรอย่างเงี้ยมีมีแฟนยังคะ
อุ้ย
ยังครับผม
ยังไม่มีใช่ไหมคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับการเออร้องเพลงการวิเคราะห์ใช่ครับคุณพี่
อ๋อไม่เกี่ยวเลยอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
เออเอ๊ะมีแฟนไม่มีแฟนเสียงน่าจะเหมือนเดิมนะ
อืม
นะคะก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะเพราะว่าเวลาการพูดเขาก็มีจังหวะจากคนในการพูด
ครับ
นะคะในการร้องเขาก็น่าจะมีจังหวะที่ดี
ถ้าพร้อมแล้วเวทีนี้เป็นของคุณกันครับ
โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งกาเชิญ ให้มารวมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ มันคง เสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนยัน
เข้าสู่โซนน้ำเงินได้รับไปเลยครับ ห้าพัน บาท คุณหญิงฟังแล้วเป็นยังไงคุณกันเขาร้อง
ตอนแรกที่เห็นแบบในเงาอ่ะคือคิดอยู่แล้วว่าน่าจะต้องมีดีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอออกมาคือมีดีจริงๆ
อืม
ครับ
คือแบบเขาเป็นคนที่ร้องเพลงที่เลือกเพลงได้เข้ากับเสียงเขามากเลยเสียงนุ่มมากเลยอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อืมรับตอนนี้แบบว่าได้รับงานนอกร้องเพลงอะไรอย่างงี้ไหมคะ
รับครับผม
เหรอคะ
ปัจจุบันก็ร้องเพลงลูกกรุงครับแล้วก็เพลงไทย
เหรอคะ
อ๋อ
เดิมสอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ประมาณ
ประถมครับผม
โอ้โห
ก็คือคุณแม่จะชอบจดเพลงเก่าๆเพลงแม่พุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ไปนั่งฟังใกล้ๆคุณแม่ดูลิเกบ้างอะไรบ้างแต่
ทำไมทำไมคุณคุณแม่ต้องหันมาทางนี้
ให้ข้อมูลไงให้
ให้
ใช่ครับ
ข้อมูล
ข้อมูลว่าเออสนิทกับคุณแม่
แต่พอแต่พอไปประกวดแม่ก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับแอบไปกับน้าครับผม
เอ้า
อ้าว
เอาเหรอแล้วแล้วคุณแม่เริ่มมาสนับสนุนเมื่อไหร่คะ
ใช่ ประมาณตอนม.ปลายครับผมม.
ทำไมคุณแม่ทำไมตอนแรกถึงไม่ยอมรับไม่อยากสนับสนุน
ปลาย คิดว่าไปก็
ไม่รอด
ลูก ตกรอบแน่นอนสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอนครับอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเรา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 ไปประกวดได้ตำแหน่งอะไรบ้างได้รางวัล
เพราะว่าซ้อมเอง ก็ ตอนม.ปลายที่แม่เริ่มยอมรับก็มาแข่ง To Be Number One Idol เยาวชนต้นแบบรอบเข้ารอบ สี่สิบ คนระดับประเทศของทูลกระหม่อมครับ
โอ้ยโครงการดีไง
รุ่นที่สองครับผม
อ๋อแล้วปัจจุบันเรามีตำแหน่งอะไรในโครงการนี้ไหมครับ
อ๋อ
ก็ได้เป็นเยาวชนต้นแบบ สี่สิบ คนครับแล้วก็เกี่ยวกับการร้องเพลงก็เคยได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพครับวัน
อ๋อ
โอ้ย
พ่อแห่งชาติ
โอ้สุด
เออไม่
เอาล่ะ
ยอด
ธรรมดาเนาะ